ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ลู่เฉินลูกสาวของข้าหยุนจูหลานในแดนตะวันออกเฉียงใต้แห่งเทียนหมายนี้ นางคือเทพีแห่งสวรรค์ไว้แรกที่คู่ควร เราอัจฉริยะรุ่นเยาว์นับไม่ถ้วนล้วนต้องการนางนี่เจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่
ข้าขอยืนยันคำเดิม ข้าไม่เห็นด้วย
ทำไม
เพราะไม่เหมาะสม อย่าว่าแต่แต่งงานเลยแม้แต่เป็นสาวใช้ข้าหยุนชูหลานก็ไม่มีคุณสมบัติ เรื่องนี้ข้าเองก็เคยบอกนางไปแล้ว โลฉันนี่เจ้าใช้จะอวดดีเกินไปแล้ว เจ้ากำลังลนหาที่ตายหรือไง จากนี้ไปข้าจะฟื้นฟูสำนักหลิงซีขึ้นมาใหม่ ในเมื่อตาเหอเคยเป็นสำนักในเครือของหลิงซีเพื่อเห็นแก่อิงหลงหวัง ฮึบ ข้าอนุญาตให้พวกเจ้ายอมจำนนแก่หลิงซีอีกครั้ง เจ้าหนูเจ้ามันบ้าข้าว่าเจ้าบ้าไปแล้วแน่ๆ
เฮ้อเออเอออวดดีจริงๆให้เราที่เป็นสำนักนิกายอันดับหนึ่งในดินตะวันออกเฉียงใต้แห่งเทียนหมายนี้ จำนนต่อพวกเจ้าสำนักหลิงซีที่กำลังจะสูญสลายเนี่ยนะ ลู่เฉินข้าขอถามหน่อย เจ้ากล้าดียังไงมาพูดจาโอ้อวดเช่นนี้
ก็ในฐานะที่ข้าคือลู่เฉินยังไงล่ะ ไม่ต้องพูดถึงในแดนตะวันออกเฉียงใต้แห่งเทียนหมายนี้แม้แต่ทั่วทั้งทวีปทะเลศักดิ์สิทธิ์หรือทวีปโบราณที่ยังไม่แตกสลายไป ข้าลู่เฉินก็จะทำให้สำนักหลิงซีกลายเป็นที่หนึ่งเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุด ลู่เฉินพอได้แล้ว ท่านประมุขข้าทนไม่ไหวแล้วนะขอรับแสดงพลังที่แท้จริงให้เด็กนี่เห็นไปเลย ฮึบ ย่า อะ
หยุด ลู่เฉินคำกล่าวของเจ้าในวันนี้ช่างน่าขันนัก การกระทำของเจ้ายิ่งแล้วใหญ่ หยุนชูหลานคือลูกสาวข้าต่อหน้าข้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนาง หากจะปฏิเสธข้าจะไปจัดการพวกเจ้าทั้งหมด
การตัดสินใจของข้าไม่อาจเปลี่ยนแปลง สารแล้ว ท่านประมุขปล่อยข้าจัดการมันเถอะ ย่า คุณชายผางหลงจากสำนักฮั่นไห่มาถึงแล้ว หืม เทียนเหอเซิ่งจิน ได้ยินว่าคู่หมั้นของชูหลานมาที่นี่วันนี้ เรื่องใหญ่เช่นนี้ข้าเองก็มาร่วมสนุกด้วยหน่อย ท่านประมุขคงไม่ว่ากันนะ
ผู้มาเยือนคือแขกหากคุณชายผางหลงอยากร่วมด้วยข้าก็ไม่อาจขัดข้อง เพียงแต่ หากท่านมาด้วยจุดประสงค์อื่นข้าก็คงไม่ยินดี
ไม่ว่ายังไงต้าเหอก็เป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนนี้ไม่ใช่เหรอ แม้จะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับสำนักขั้นไหของเราแต่ก็ทรงพลังที่สุดในแดนเทียนหมายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ แต่คนต้องขึ้นที่สูงน้ำไหลลงที่ต่ำข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆในฐานะที่ชูหลานเป็นเทพีแห่งสวรรค์ เหตุใดจึงต้องแต่งงานกับคนไร้นามเช่นนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของข้าไม่ใช่เรื่องที่ท่านต้องสนใจ
เทียนเหอซ่งจิน ท่านควรรู้ว่าข้าชื่นชมในตัวน้องชูหลานมาเสมอ หากวันนี้นางได้ตกแต่งกับผู้ที่มีพรสวรรค์แห่งเทียนหมายข้าก็ไม่คัดค้าน แต่เจ้านี่ไม่มีฐานการฝึกตนด้วยซ้ำ มันยิ่งขัดใจข้า คุณชายผางหลงข้าบอกไปแล้วนะว่าข้าไม่ได้คิดกับท่านเช่นนั้น อย่างที่พ่อข้าบอกไม่ว่าข้าจะแต่งงานกับใครนี่เป็นเรื่องภายในของสำนักต้าเหอ ไม่เกี่ยวกับคุณชายผางหลงหรือสำนักฮั่นไฮ อย่างนี้นี่เองข้าไม่ยุ่งเรื่องสำนักต้าเหอ งั้นข้าก็ขอยุ่งเรื่องของเจ้าโง่นี่หน่อยเถอะ เจ้าน่ะเป็นเพียงสำนักที่เสื่อมโทรมในเทียนมาแห่งนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ทราบว่าเจ้าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงไม่เห็นชูหลานเป็นสหายเต๋า เจ้ารู้จักตัวตนของข้าหรือไม่ศิษย์สายตรงของนิกายฮั่นไห่ที่ทรงอำนาจแห่งเทียนใหม่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นี้น่ะ ตำแหน่งสำนักอยู่ในแดนกษัตริย์อย่างแท้จริงส่วนของเจ้ามันก็แค่ถิ่นทุรกันดาร คนอย่างเจ้าทั้งชีวิตก็ไม่มีโอกาสได้เห็นแดนอันกว้างใหญ่หรอก ฮึ เรื่องที่เจ้าพูดมาข้าไม่สนหรอก หุบปากไปซะ เอ้ย ฮึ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 ปากกล้าเช่นนี้ ไม่กลัวตายเลยสินะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะบอกให้เอาบุญก็แล้วกัน เจ้าไม่เหมาะสมกับชูหลานหรอก เจ้าจะถอยไปเองไหม ได้ ดีในเมื่อเจ้าปฏิเสธงั้นก็อย่าหาว่าข้า ฮะ อะไรนะ เจ้าตกลง เซิ่งจินมองนี่มันอะไรกัน
เฮ้อคุณชายผานหลง ท่านช่างไม่รู้อะไรเลย ลู่เฉินปฏิเสธการแต่งงานกับชูหลาน
ว่าไงนะ เจ้ากล้าได้ยังไงมาปฏิเสธนาง เจ้ามีสมบัติใดมาปฏิเสธ ข้าที่แสดงความรักต่อน้องชูหลานมาหลายต่อหลายปีนางก็ไม่เคยตอบรับเลยแต่เจ้ากลับปฏิเสธนาง ฮ่า อ้า
นี่
คนใจ เจ้ากล้าตบข้าเหรอ ฮะ ฮะ เมื่อครู่ข้าบอกเจ้าไปแล้วนะ หุบปากซะ คุณจอยให้สังหารมันหรือไม่ขอรับ หรือจะทำให้มันพิการและทรมานมันจะช้าดี ก็แค่ขยะ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องลงมือหรอก เทียนเหอเซิ่งจินข้าถูกชกในสำนักของท่าน เรื่องนี้ท่านมีความคิดเห็นเช่นไร
ลู่เฉินเจ้าทำเกินไปแล้ว ขอโทษคุณชายผานหลงเดี๋ยวนี้
ขอโทษ มันไม่พอหรอก 1. ข้าต้องการฆ่าลู่เฉิน 2. น้องนางชูหลานต้องแต่งงานกับข้า เอ๊ะ มิเช่นนั้น จากนี้ไปสำนักต้าเหอไม่สงบสุขแน่ เฮ้อเออเออเออ
คุณชายผานหลงหมายความว่าอย่างไง นี่ท่านกำลังข่มขู่สำนักต้าเหอของข้าอยู่งั้นเหรอ
จะบอกว่าข่มขู่ก็ไม่ได้ แต่ในฐานะลูกศิษย์สายตรงของสำนักนิกายฮั่นไห่คุณชายของเรามีสิทธิ์ที่จะพูดเช่นนี้ ท่านเทียนเหอเซิงจินต้องประหารเจ้านี้
เออ
ท่านพ่อ ข้ามองว่าคุณชายผานหลงก็แค่มาหาเรื่องเสียมากกว่า ต่อให้ไม่มีลู่เฉิน เขาก็ก่อกวนเราอยู่ดี น้องชูหลานนี่ฉลาดจริงๆ ผู้หญิงฉลาดน่ะไม่ค่อยดีนักหรอกนะ หลังจากเจ้าแต่งงานกับข้าเทียนใหม่ตะวันออกเฉียงใต้นี้ก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของฮั่นไห่ ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องติดตามข้ากับฮั่นไห่แล้ว เจ้าจะได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นกว่าที่นี่ไงล่ะ ฝันไปเถอะ ข้าจะไม่แต่งงานกับท่านสำนักต้าเหอ จะไม่มีวันหลอมรวมกับสำนักฮั่นไห่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ งั้นเจ้าจะแต่งงานกับใคร แต่งกับคนไร้ค่าแบบเจ้านั่นน่ะเหรอ อย่างนี้นี่เอง งั้นข้าจะฆ่าเจ้านี่เดี๋ยวนี้ละ น้องชูหลาน เจ้าดูมันไว้ดีๆล่ะ ข้าจะฆ่ามันในมือของข้าเอง คุณชายผานหลง ถ้ากล้าก็ลองดูสิ ท่านประมุขลู่เป็นแขกของสำนักต้าเหอของเรา ท่านไม่สามารถทำอะไรเขาได้ทั้งนั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อประมุข คนแบบนี้เนี่ยนะ ประมุขหน้าขำให้ฟันร่วง ดูเหมือนเทียนใหม่ตะวันออกเฉียงใต้นี้จะตกต่ำลงไปเยอะเลยนะ จะว่าไป หลิงซีก็เป็นแค่นิกายเล็กๆนี่นะ แต่ก็ไม่น่าเอาขยะแบบนี้ขึ้นมาเป็นประมุขได้เลย ฮ่า อ้า เออ อะ นี่เจ้ากล้าชกข้าถึง2 ครั้งเชียวเหรอ ถ้าเจ้ายังเหยียดหยามกันอีก มันก็จะยังไม่จบ ข้าได้ชกเจ้าครั้งที่3แน่ ข้าจะสับเจ้าซะ ฮึบ ย่า ฮ่า สวยแล้ว อ้า คุณชายให้เราจัดการเถอะ ไม่ได้ นี่คือความอัปยศของข้า วันนี้ข้าต้องฆ่ามันด้วยตัวข้าเอง ย่า ฮึบ ดาบสายฟ้าข้าง ด้วยทักษะเฉพาะของศิษย์สายตรงข้าจะฆ่าเจ้า วิชาสลักแมลง ย่า เออ อะไรนะ ฮ่า อ้า
นี่ เขายังไม่ได้เปิดฐานการฝึกตนด้วยซ้ำทำไมถึงมีพลังในการต่อสู้สูงเช่นนี้
ไม่ทราบเจ้าค่ะ ลู่เฉินเริ่มลึกลับขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้คนประหลาดใจได้อยู่เสมอได้จริงๆ เอ้ย อ่ะ ก็มาทำร้ายคุณชายของเรา ต้องได้รับโทษสถานหนักย่อ ย่อ ฮ่า อะ
เอ๊ะ หยุดนะ พวกเจ้าคิดจะทำลายสำนักต้าเหอของข้าหรือไง
คุณชายต้องอับอาย ตาเหอของเจ้าก็ต้องถูกลงโทษจะพังมันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อก่อความวุ่นวาย ต่อให้พวกเจ้าจะเป็นนิกายหลักของเทียนหมายนี้ก็ใช่ว่าพวกเจ้าจะมากลั่นแกล้งสำนักต้าเหอของเราได้
สมกับเป็นประมุขของตาเหอจริงๆการฝึกตนของท่านแข็งแกร่งจนน่าประทับใจ เป็นลมหายใจที่ทำให้หายใจหายคอไม่ได้เลยทีเดียว เซียนเหอส่งจินจะยอมจำนนต่อฮั่นไห่หรือไม่ ชั่งน้ำหนักให้ดีๆเถอะ ฮึบ นี่มัน ผานหลงปรากฏ
อาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ผานหลง คุณชายผานหลงสวมสมบัติล้ำค่าแห่งฮั่นไห่อาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ผานหลง สามารถเรียกมังกรนาทีออกมาโจมตีได้โดยตรง เขาเตรียมตัวมาแล้ว
คุณชายมังกรปรากฏแล้วก็รับ บัดกะยี่ให้หมดเลยขอรับ ฮึ เจ้าข้าจะฆ่าเจ้าก่อน ก็แค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆตายโดยมือของมังกรผานหลงนับเป็นเกียรติของเจ้าจริงๆ ไป จัดการมัน ท่านพ่อ ลู่เฉินเขา
ตอนนี้แม้ว่าใครก็ช่วยเขาไม่ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับอาทิอิงหลง
หญิงหลงตัน ดูนั่นมังกรจริงๆละหรือว่านั่นคือท่านปรมาจารย์อิงหลง ปรมาจารย์อิงหลงปรากฏตัวแล้ว คารวะท่านปรมาจารย์อิงหลง ทำบ้าอะไรนะ ผานหลงจัดการมันให้ข้าเดี๋ยวนี้ หืม ฮึ นี่มันอะไรกัน นี่มันปรมาจารย์อิงหลงนี่
อะไรกัน ข้าคือประมุขแห่งสำนักต้าเหอคนปัจจุบันคารวะท่านปรมาจารย์อิงหลง
คารวะท่านปรมาจารย์อิงหลง ปรมาจารย์อิงหลง นี่มันเป็นไปได้ยังไง เสี่ยวหลงไม่ได้พบกันนานเลยนะ คุณชายปรมาจารย์อิงหลงคืนชีพเหรอข้าเคยอ่านเจอในนิทานสวรรค์ มังกรอิงหลงนั้นตายไปหลายหมื่นปีแล้วบรรพบุรุษแห่งนิกายฮั่นไห่ของเราเองก็เข้าร่วมในสงครามครั้งนั้นด้วยแล้วนางจะปรากฏตัวอีกครั้งได้ยังไง ข้าว่าพวกเขาต้องเล่นตลกกันแน่ๆมังกรอิงหลงนี้น่าจะเป็นปีศาจที่ทรงพลังมาก ใช่แล้วฮั่นไห่ของเราแข็งแกร่งที่สุดในดินแดนนี้แล้วจะถูกข่มด้วยลูกไม้ตื้นๆของสำนักนิกายเล็กๆเช่นนี้ได้ยังไง ต่อให้เป็นมังกร ก็ต้องฆ่ามัน เจ้าน่ะคุณชายสั่งให้ตายเจ้าก็ต้องตาย ย่อ ฮ่า อู้ อ้า อะไรกัน เอื้อ นี่มันอะไรกัน ไม่นะอย่าฆ่าข้า พ่อของข้าคือประมุขแห่งสำนักนิกายฮั่นไทยนะ ทุนเหอซ่งจินไว้ชีวิตข้าด้วย ถ้าฆ่าข้าสำนักฮั่นไทยต้องมาทำลายต้าเหอของพวกเจ้าแน่
ท่านปรมาจารย์อิงหลงโปรดเมตตาด้วยขอรับ สำนักฮั่นไห่นั้นทรงพลังและแข็งแกร่งมาก
ข้า
นี่มัน
เสี่ยวอิง ตอนนั้นพวกเจ้าคงลำบากมากเลยสินะ ตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทำไมลู่เฉินถึงรู้จักท่านปรมาจารย์อิงหลงล่ะ ทั้งยังดูสนิทสนมกันมากด้วย
พวกเขากำลังใช้ภาษามังกรคุยกันอยู่ ภาษาแบบนี้หายไปนานแล้ว ไม่นึกเลยว่าลู่เฉินจะฟังออก ที่มาของชายผู้นี้เกรงว่าจะไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะ
ข้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้เจ้าอ่อนแอมากนัก ทั้งยังเพิ่งเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วย เจ้ากลับไปที่หลงฐานอบอุ่นร่างกายก่อนเถอะ อย่าไปจากหลงฐานจนกว่าข้าจะหายาให้เจ้ากลั่นเนื้อกายเจ้าได้อย่างเต็มที่ อะ เอ๊ะ <sighs> ไปเถอะ ข้าจะมาหาใหม่ ข้ามาในคราวนี้มีเรื่องอยากจะถามพวกท่าน
เรื่องอะไรเหรอ
ใครคือคนทรยศในหลิงซี หลายปีมานี้มีการติดต่อลับกับสำนักต้าเหอของพวกท่าน เช่นนั้น วิชาลับมากมายของหลิงซีจึงถูกสำนักต้าเหอนำไปฝึก
อะ คือ
เฮ้อ ช่างเถอะชูหลาน บอกท่านประมุขลู่เขาไปให้หมด
เวลาต่อมา
สิ่งที่ควรพูดข้าก็พูดไปหมดแล้ว ผู้นี้คือผู้ร้ายจริงๆ และตาเหอของเราก็แค่ทำการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับเขาเท่านั้น
ลู่เฉิน ท่านกับปรมาจารย์อิงหลงเกี่ยวข้องกันยังไงกันแน่
นี่ยังไม่ถึงเวลาที่ท่านควรรู้
ลู่เฉินต่อให้ข้าไปถามเรื่องนั้นแต่เมื่อครู่ท่านเพิ่งสังหารบุตรชายของประมุขสำนักนิกายฮั่นไห่นะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ข้าดูออกถึงแม้ท่านปรมาจารย์อิงหลงจะคืนชีพแต่พลังของเขายังไม่เสถียรนักและยังอ่อนแอด้วย หากสำนักฮั่นไห่บุกมาเราเองก็รับมือไม่ไหว
ใช่แล้วว่ากันว่าความแข็งแกร่งของประมุขแห่งสำนักฮั่นไห่นั้นได้ทะลวงผ่านระดับราชาไปสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์แล้ว พลังที่แท้จริงไม่อาจหยั่งรู้ได้เลย
แต่หากเป็นเช่นนั้นจริงอย่าว่าแต่ระดับศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่ระดับกึ่งศักดิ์สิทธิ์ เพียงมือเดียวก็ทำลายสำนักต้าเหอของเราได้แล้วนับภาษาอะไรกับหลิงซี
ในอดีต แดนทะเลศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นมุมหนึ่งของทวีปโบราณระหว่างนิกายหลัก นิกายรองล้วนมีเขตอาคม หากนิกายหลักเข้าสู่นิกายรองเพื่อก่อปัญหา ก็จะถูกงดเว้นอาณาเขต ปัจจุบันเขตอาคมเหล่านั้นยังคงอยู่หรือไม่
นั่นน่ะก็ต้องมีอยู่แล้วละ แต่มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น หากอีกฝ่ายต้องการฝ่าเข้ามา ก็แค่ต้องใช้เวลาสักหน่อย ยังมากก็3 ปี หากขั้นไหต้องการทำลายเรา ปรมาจารย์ที่แท้จริงของพวกเขา อาจทลายเขตอาคมเข้ามาได้
3 ปีสินะ เวลาเหลือเฟือ ข้าบรรลุเป้าหมายของการมาที่นี่แล้ว ขอตัวกลับก่อนละ เรื่องที่สำนักต้าเหอจะจัดการกับตัวเองยังไงในอนาคต เจ้าสำนักต้องคิดให้ดีๆ
ท่านพ่อ ลู่เฉินเขาหมายความว่ายังไงกัน
ชูหลานก่อนหน้านี้ที่พ่ออยากให้เจ้าแต่งงานกับลู่เฉิน พ่อก็คิดว่าพ่อประเมินเขาสูงเกินไป แต่ไม่คิดเลยว่าเรายังห่างชั้นกับเขาอีกไกลนัก
ท่านพ่อ งั้นต่อไปข้าจะทำยังไงดีล่ะ
ต่อไป การตัดสินใจของเรา เกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นความตายของสำนักต้าเหอในอนาคตน่ะสิ
สุสานแห่งทวยเทพและจอมมาร ใครเป็นผู้สร้างสุสานแห่งทวยเทพและจอมมาร และใครเป็นผู้สร้างหลุมศพเหล่านี้กัน เหตุใดพวกเจ้าถึงถูกฝังไว้ที่นี่ ถ้าเสี่ยวอิงไม่บอกข้า ข้าก็คงไม่รู้ ว่าพวกเจ้าถูกฝังไว้ที่นี่ พ่อหนุ่ม ทำไมถึงกลับมาได้ล่ะ หืม วานอนหน้าผี ใครขอให้เจ้าปกป้องสุสานแห่งทวยเทพและจอมมารนี้ในตอนนั้น ไม่รู้ อย่าถามข้า ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น ก็เจ้าบอกว่าเมื่อมีใครออกมาจากหลุมศพ งานดูแลหลุมศพของเจ้าก็จะเสร็จสิ้นไม่ใช่หรือไง เหตุใดเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่ มันชินน่ะ ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี ข้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี สิ่งนั้นที่ตามสัญญาที่ชายผู้นั้นให้ไว้ ข้าก็ยังไม่ได้รับเลย ฮึบ หงุดหงิด น่าหงุดหงิด ถ้างั้น ข้าจะให้เจ้าคอยติดตามข้าไปตลอดชีวิต เจ้าจะยอมไหม ไม่เอาไม่เอา เจ้าอ่อนแอเกินไป เรื่องที่เจ้าออกมาจากหลุมศพได้นั่นก็ไม่ธรรมดานะ แต่เจ้าก็ยังอ่อนแอเกินไปอยู่ดี ข้าไม่สนใจไก่อ่อนหรอก ฮึ พวกเจ้าหลับให้สบายที่นี่ซะเถอะ ตั้งแต่ข้ากลับมาที่นี่ก็เปลี่ยนไป วุ่นวาย แต่ก็เป็นระเบียบ เฮ้ เจ้าน่ะ ทำไมถึงจากไปแบบลึกลับอีกแล้วล่ะ ที่อยู่ของสิ่งนั้นน่ะ เจ้ารู้หรือเปล่า ฮะ สำนักหลิงซี
ฮึบ ท่านประมุขกลับมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ศิษย์พี่ การประชุมเรียกคืนภายในสำนักหลิงซีกำลังจะเริ่มเจ้าค่ะ โดยผู้อาวุโสและสาวกที่นำโดยผู้อาวุโสคนที่สี่เจียงอินฟู่ ต้องการถอดถอนศิษย์พี่จากตำแหน่งประมุขเจ้าค่ะ
ถอดถอนข้า ไปดูกัน ลู่เฉินผู้นี้เพิ่งเข้าสำนักได้ไม่ถึง3 เดือน แต่กลับอาศัยความรู้วิธีควบคุมยักษ์ศิลาของหลิงซีเราบังคับให้ท่านประมุขสละตำแหน่ง นี่ถือเป็นการทรยศครั้งใหญ่ ท่านประมุขยอมจำนนและปลีกตัวออกไปเพื่อฝึกตนหลังสำนักในฐานะที่ข้าเป็นผู้อาวุโสคนที่สี่ ข้าจะปล่อยให้เด็กคนนี้เผด็จการไม่ได้ จุดประสงค์ของการเรียกรวมตัวศิษย์ชั้นยอดในวันนี้คือการนำลู่เฉินออกจากตำแหน่งประมุข เพื่อการพัฒนาหลิงซีจะต้องขับไล่ลู่เฉินประมุขที่แท้จริงของหลิงซีจะต้องแข็งแกร่งและมีศักดิ์ศรี โถ่เว้ย ผู้อาวุโสสี่ท่านประมุขเต็มใจยกตำแหน่งให้กับศิษย์พี่ลู่เฉินอย่างเห็นได้ชัดเหตุใดท่านจึงต่อต้านมัน ข้ารู้ว่าท่านอยากจะเป็นประมุขแห่งหลิงซีเองท่านถึงได้พยายามหาเหตุผลมากมายเช่นนี้ ย่า อ้อ
ชินเลยในฐานะหมารับใช้ของลู่เฉิน เจ้านี่มันเชื่องจริงๆ
นี่แน่ โอ้
จากนี้ไปลู่เฉินมันจะไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นละ ศิษย์ชั้นยอดก็อย่าหวังเลย ศิษย์พี่เจิ้ง ข้าว่าตระกูลเจียงมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเลย แม้คุณสมบัติของลู่เฉินจะต่ำแต่เขามีส่วนในการช่วยหลิงซีอย่างแท้จริง
ศิษย์น้องเหลวที่จริงเราต่างก็มีความแค้นกับลู่เฉินอย่างสุดซึ้ง ลู่เฉินจะล้มไม่ได้ไม่งั้น เราจะไม่มีชีวิตที่ดีในหลิงซีอีกเลย ลู่เฉินสามารถเป็นประมุขได้เพียงเพราะควบคุมยักษ์ศิลาได้ ในวันนี้ท่านผู้อาวุโสสีกล้าจัดประชุมขึ้นมันต้องมีทางกำจัดยักษ์ศิลาแน่ ใช่แล้วตระกูลเจียงมีอิทธิพลมากในหลิงซีพวกเรารีบไปยืนแถวกันสิรอให้ท่านผู้อาวุโสสีขึ้นเป็นประมุข เราทุกคนก็จะเป็นวีรบุรุษ ลู่เฉินที่ยิงไม่ยองนั่นก็จะต้องถูกลงโทษเช่นกัน ภูเขาด้านหลังหลินซี เจียงอินฟู่กำลังประชุมเมื่อคืนอะไรนั่นอยู่เพื่อจู่โจมลู่เฉินน่ะท่านจะไปดูหน่อยไหม ในเมื่อข้ามอบตำแหน่งประมุขให้ลู่เฉินแล้วพวกเจ้าก็ควรเชื่อสิว่าเขาสามารถพัฒนาหลิงซีไปข้างหน้าได้ นอกจากนี้ถ้าลู่เฉินถูกผู้อาวุโสสี่ขับได้สำเร็จเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นประมุขต่อ นี่เอง ก็เป็นบททดสอบของเขา ก็จริง ก็จริง ฝนกำลังจะมาแล้ว ฉินเลย ฐานะของเจ้าคือศิษย์ชั้นยอดฝึกไม่ง่ายเลยนะ ข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้าย มาต่อถอนลู่เฉินไปพร้อมๆกับเราสิ ทุย ฝันไปเถอะ วิธีการของศิษย์พี่ลู่คนธรรมดาจะไปเข้าใจได้อย่างไร รอให้ศิษย์พี่ประมุขกลับมาก่อนเถอะ พวกท่านเสร็จแน่ เด้อดึงนักก็ตายซะ ย่า หยุดนะ ลู่เฉิน เจ้ามาก็ดีแล้ว วันนี้มีการประชุมถอดถอนเจ้า จะไม่มีเจ้าได้ยังไง ถอดถอนข้า ทำไมล่ะ แล้วใครให้อำนาจพวกเจ้า ข้าเองไงล่ะ ในฐานะที่ข้าเจียงอินฟู่เป็นผู้อาวุโสสีแห่งสำนักหลิงซี เข้าร่วมสำนักหลิงซีมานานกว่า100 ปีข้าขอถอดถอนเจ้าจากตำแหน่งประมุขในวันนี้เป็นต้นไป ผู้อาวุโสถอดถอนประมุข หน้าขัน เจียงอินฟู่ ฟังให้ดีนะ ข้าในฐานะประมุขคนปัจจุบัน ขอถอดถอนเจ้าจากตำแหน่งผู้อาวุโส เจ้า น้อย จัดการมันให้ข้าเดี๋ยวนี้ ย่า ฮ่า ฮึ พวกเจ้ายังไม่เลิกหมาหมู่กันอีกเหรอ หลิวลู่ซู คราวนี้เจ้าไม่เข้าร่วมด้วยเหรอ ศิษย์น้องหลิวมัวยืนทำอะไรอยู่เล่า นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงฝีมือนะ
ข้า ขอถอนตัว
ว่าไงนะ หลิวลู่ซูนี่เจ้าคิดจะออกจากหลิงซีงั้นเหรอ ตอนนี้เจ้ากำลังหนี เราให้ลุงซีของข้าขึ้นเป็นประมุขก่อนเถอะ หลิงซีจะไม่มีที่ให้เจ้ายืนอีก ศิษย์น้องหลิว ฟังคำแนะนำของข้าสิ อย่าทำลายอนาคตของตนเองเลย
ข้าหลิวลู่ซูมาที่นี่ก็เพื่อฝึกตน และเดินบนเส้นทางการฝึกตนให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ แต่ตั้งแต่วินาทีที่การประเมินของสำนักเริ่มต้นขึ้น ข้าก็ต้องมากังวลกับเรื่องเล็กน้อยๆมากมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฝึกของข้าเลย ข้าเลือกทุกอย่างที่ขัดกับใจข้า แต่นั่นก็เพราะข้าคิดว่ามันจะได้รับผลประโยชน์ ข้ารู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป หัวใจที่ใฝ่หาการฝึกตนของข้าก่อนหน้านี้ คงได้หายไปหมดสิ้นแน่ ดังนั้นข้าขอถอนตัว ไม่ขอร่วมกองกำลังใดๆ ไม่เลือกจะทำสิ่งใดนอกจากการฝึกฝนเท่านั้น
ตาสว่างแล้วสินะ แต่มันก็ยังไม่สายเกินไปหรอก หยุดนะ ย่า
อะ อือ อือ อ้า
ความคิดเด็กๆ ตอนนี้เจ้าเข้ามาอยู่ในสำนักหลิงซีแล้ว เจ้ายังคิดจะทำอะไรตัวคนเดียวอีกได้เหรอ รู้หรือไม่ ลูกศิษย์อย่างเจ้าจะเป็นคนแรกที่ถูกทอดทิ้ง เนื่องจากเจ้าไม่มีทางเลือก ก็คุกเข่าตรงนั้นซะ ดูการตัดสินใจที่ไร้สาระของเจ้าสิ จะถูกหรือผิด นี่ก็ถือเป็นการเตือนสิทธิ์ชั้นยอดทุกคน